ครับท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกธานทองนะครับ เขตนี้จะเป็นเขตของอำเภอสังคมนะครับอ่าจังหวัดหนองคายเนาะตอนนี้เราก็ เป็นวันหยุดยาวนะครับสามวันนะเราก็เลยมาพักผ่อนนะครับ แล้วก็อ่าตอนนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ เล่นน้ำก่อนแล้วก็เราจะไปต่อที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะครับ ที่จังหวัดหนองคายกันนะครับเดี๋ยวมาดูบรรยากาศนะครับว่าคนมาเล่นน้ำเยอะขนาดไหน ครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่ที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำจืดจังหวัดหนองคายนะครับ ค่าบัตรเข้าชมนะครับ ก็ผู้ใหญ่คนละ ห้าสิบ บาทนะครับ เด็ก สามสิบ นะครับ ความสูงไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบเซนติเมตรนะครับ เดี๋ยวเราครับชอบไปชมข้างในกันนะครับ ว่าเป็นยังไงไปนะครับ เป็นทางเข้านะครับท่านผู้ชม เป็นปลาน้ำเค็มนะครับอันนี้ นี่ก็จะเป็นปลาช่อนนะครับท่านผู้ชม ปลาช่อนน้ำจืด ท่านผู้ชมอันนี้จะเป็นปลาแค่นะครับ ชื่อว่าปลาแค่ครัว จะอาศัยเขาจะชอบอาศัยอยู่ตามโขดหินนะครับ อยู่ตามน้ำเลยตามน้ำโขงเราก็เยอะนะครับ ท่านผู้ชมอันนี้จะเป็นปลาเสือต่ออินโดนีเซียนะครับ ลายสวยดี ท่านผู้ชมอันนี้จะเป็นปลาบึกใหญ่นะครับ อันนี้จะเป็นตู้กระจกจะเป็นรองปลา
ไปแล้วไปต่อ นั่นนั่น โอ้ยเพิ่นมาของเลยพ่อเขานี่ นี่
ครับท่านผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นปลาทั่วๆไปนะครับ ก็มีปลาตะเพียนทองเยอะแยะนะครับ จากบริเวณตู้โชว์ตู้ใหญ่นะจากตู้นั้นที่เราเดินมาข้างบน อันนี้ก็จะเป็นปลาทั่วไปนะครับ ไว้ให้ดู ก็ปลาเยอะแยะนะครับสำหรับ เด็กๆเนาะพาเด็กๆมาทัศนศึกษาอะไรประมาณนี้นะครับ มา ดู ชื่อปลา จำชื่อปลานะครับ ก็สามารถก็เป็นเหมาะสำหรับพาเด็กๆ และก็ ครอบครัวนะครับ พาเด็กๆมา ดูทัศนศึกษา ดูพันธุ์ปลาว่า ศึกษาปลาว่าปลาแต่ละพันธุ์มีปลาอะไรบ้างนะครับ ให้เด็กจดจำนะ นี่ครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นปลา อ่าอะไรนะปลาช่อนอเมซอนนะครับ ท่านผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นปลาบึกใหญ่นะครับ ที่ขนาดที่เขาโชว์เนี่ยอาจจะเป็นขนาดที่ใหญ่ที่สุดที่อ่าค้นพบได้นะครับ น่าจะใหญ่มากเลยความยาวน่าจะประมาณอ่าเกือบเมตรครึ่งเกือบสองเมตรเลยนะครับ แต่เป็นอันนี้จะเป็น กระดูกนะครับ เป็นเขาสตาร์ไว้ให้ดูเนาะ โหตัวใหญ่มากเลยครับ ไม่น่าว่าตัวนี้ หนักดีดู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 ตุ๊กตา ครับท่านผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นเครื่องจักสานนะครับของ ชาวประมงนะใช้จับปลา มีหลายแบบ อันนี้ก็จะเรียกว่าไซนะครับอันใหญ่ อันนี้ก็ได้ตุ่ม ผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันอันนี้เห็น หลายอย่างนะครับเนี่ยสวิงก็มี อันนี้เป็นตุ่มนะครับใช้จับปลา ครับผมเป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมผลิตภัณฑ์สัตว์น้ำของเรา ก็มีสัตว์น้ำเยอะแยะนะครับ ก็ ถามว่าเหมาะกับใครก็จะเหมาะกับอ่าเด็กๆนะครับ แล้วก็เหมาะกับ พาครอบครัวเนาะให้พาเด็กๆมาศึกษา เกี่ยวกับสัตว์น้ำนะครับ ว่ามีกี่ประเภทอะไรอย่างนี้เนาะ เป็นการเรียนรู้อีกชนิดหนึ่งนะครับ และที่ต่อไปของเราเราก็จะไปอ่าวัดศาลาแก้วกู่ต่อนะครับ ไปกันครับ ครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่ที่ศาลาแก้วกู่นะครับ บริเวณนี้จะเป็นบริเวณแถวอำเภอในเมืองเนาะของจังหวัดหนองคายนะครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปชมข้างในกันนะครับ ว่าเป็นบรรยากาศยังไง อันนี้จะเป็นประติมากรรมนะครับ ของคนไทยเป็นคนทำนะครับ ไปครับ ก็นักท่องเที่ยวก็มาเยอะนะครับท่านผู้ชมก็มีทั้งอ่าชาวเวียดนามนะครับ แล้วก็ชาวจีนเนาะแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับสปปลาว ก็มาเที่ยวบ้านเราเยอะ แต่ก่อนแต่ก่อนที่ผมมานะครับอ่าที่เข้าวัดเนี้ยศาลาแก้วกู่อะ แต่ก่อนจะไม่ได้เสียค่าเข้านะครับ คือเข้าฟรี แต่ทุกวันนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับ เชิงพาณิชย์มั้งครับ ผมก็ไม่แน่ใจเนาะ ก็ตอนนี้มีค่าบริเก็บค่าบริการนะครับ ถ้าเป็นคนไทย ยี่สิบ บาท เด็ก สิบ บาทนะครับ ถ้าชาวต่างชาติก็น่าจะประมาณ สามสิบ นะครับ ก็ดีครับก็เก็บเก็บก็ดีเกินว่าเป็นค่าบูรณะสถานเนาะ เพราะอย่างน้อยมีคนเข้ามาชมมันก็ต้อง แน่นอนนะครับมันก็พอผู้ชมจะไปมีมันจะมีขยะเกิดขึ้นเนาะเป็นขยะมันก็ต้องมีค่าจัดเก็บค่ารักษานะครับ ท่านผู้ชม นี่จะเป็น อันนี้จะเป็นพระปางนาคปกนะครับ ที่จะมีเศียรพญานาคด้วย สุดยอดนะครับคนสร้างเก่งมากเลย ไม่รู้ไม่แน่ใจสร้างได้ยังไงสูงมากเลย ท่านผู้ชมดูลายอันนี้ของเขาครับ ลายฐานที่เพื่อนทำสุดยอดมากเลย สวยมากอะ ผมดูเลยผมเห็นผมชอบเลย ลายเขาสวยดี ท่านผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นช่วงที่พระพุทธเจ้าที่จะออกบวชหรือเปล่าที่ตอนตัดผมนะ ก็จะเป็นประติมากรรมนะครับเยอะแยะ ก็อยากให้ท่านผู้ชมเข้ามาชมเองนะครับผมก็ไม่ได้อ่านให้ดูทุกอันนะเพราะว่าแต่ละแต่ละรูปแบบเพื่อจะเขียนเหมือนเกี่ยวกับเป็นประวัติไว้นะครับเยอะมาก เนี่ยเพราะว่าทุกทุกอ่าทุกรูปทุกองค์อ่ะของพระที่เพื่อนทำเป็นประติมากรรมเนี่ย เพื่อนจะทำอันนี้ไว้อันนี้ก็จะเป็นบ่งบอกถึงไอ้นะครับอ่าอะไรนะที่เกี่ยวกับแบบจะมีหญิงนะครับเวลาพระพุทธพระพุทธเจ้าเนาะไปจำศีลหรือว่าไปปฏิบัติธรรมแล้วที่จะทำให้ เขวหรือว่าทำให้จิตไม่นิ่งนะครับเพื่อเพื่อจะให้พระพุทธเจ้าอ่าสึกนะครับสึกออกจากการเป็นพระเนาะเนี่ย ก็จะเกี่ยวกับประวัติพวกนี้หรือเปล่าครับเพราะมีผู้หญิงนะ มาร่ายรำ เนี่ยครับ ส่วนมากเนาะแต่ว่าคนไทยอ่ะผมก็ไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกันว่า ไม่ค่อยเพื่อนจะไม่ค่อยนิยมมาเที่ยวชม แบบนี้เท่าไหร่นะครับส่วนมากก็จะเป็นชาวต่างชาติหรือเป็นฝรั่งอ่ะคือส่วนมากส่วนมากฝรั่งอ่ะเขาจะชอบแนวอะไรที่เป็นโบราณโบราณสถานอะไรเกี่ยวกับวัตถุโบราณอะไรเงี้ยเขาจะชอบศึกษาแล้วก็เขาชอบดูนะครับถ้าเป็นชาวต่างชาติเนาะเขาจะชอบแบบนั้น เขาชอบศึกษาเกี่ยวกับดูเที่ยวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าแต่ส่วนมากที่ผมไป อยุธยาอะไรอย่างเงี้ยคือชาวต่างชาติจะเยอะมากส่วนมากคนไทยไม่ค่อยเท่าไหร่ คนไทยน่าจะมาสักสิบเปอร์เซ็นต์มั้งจากร้อยเปอร์เซ็นต์ ท่านผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นประติมากรรมรูปปั้นนะครับ คล้ายๆกับ เมโลซ่าเนาะถ้าเป็นถ้าเป็นของฝรั่งเนาะเหมือนกับความเชื่อของหนังฝรั่งจะเป็น เมโลซ่านะครับครึ่งข้างบนจะเป็น เป็นมนุษย์นะครับ ข้างล่างก็จะเป็นงูอย่างนี้เนาะ ถ้าเป็นความเชื่อของเราก็คล้ายๆกับ ยังไงครับเหมือนพญานาคนะครับ ครับท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณริมโขงนะครับ ตลาดอินโดจีนนะบริเวณนี้ ผมเคยมาครั้งหนึ่งแล้วเราจะไปถ่ายรูปตรงนั้นกันนะครับ ที่เป็น ลานพญา พญานาค แต่ก็จำชื่อไม่ได้ว่าชื่อพญาอะไร เดี๋ยวไปดูตรงป้ายก่อน วันนี้บรรยากาศดีครับ มีแดด พระอาทิตย์กำลังจะตกเลยครับตอนนี้ บรรยากาศด้านหลังผม พระอาทิตย์กำลังจะตกเลย นี่เป็น ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนะครับ เดินชมวิวนะครับ ยามเย็น ที่หนองคาย บรรยากาศ พระอาทิตย์กำลังจะตกครับ ตอนบริเวณช่วงเย็นน่ะแถวเนี้ยที่เป็นลานเนี่ยครับท่านผู้ชมเขาจะขายของนะคล้ายๆกับเชียงคานนั่นแหละ
ถนนคนเดินนะครับ
มันจะเป็นคล้ายเหมือนถนนคนเดินครับเขาจะมีถนนคนเดิน แต่ว่าเราก็วันนี้ก็ไม่ได้อยู่ ถึงเย็นนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจำได้ ผมเคยมาไหว้ นี่วันนี้
พระลำดวนครับ
เคยมาไหว้ ข้างบนสามารถขึ้นไปได้นะครับผู้ชม แต่ว่าตอนนี้เขาน่าจะ ปิดแล้วนะ แต่ว่าก็ ประตูยังเปิดอยู่นะ น่าจะขึ้นได้อยู่ครับ แต่ว่าคงไม่ได้ขึ้นไปนะครับผู้ชม แต่ว่า ถ่ายจากข้างล่างให้ดูนะครับ วัดลำดวน ท่านผู้ชม พญานาคราชนะครับพ่นน้ำเพิ่งเปิดเมื่อกี้สวยมาก โอ้ พระอาทิตย์ตกเลยครับตอนนี้สวยมากๆเลยนี่ ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราขึ้นไปชมวิวข้างบนนี้ นี่ก็ไม่รู้ไม่แน่ใจว่าความหมายมันคืออะไรนะเขาผ้าเอาผ้าผูกเป็นสีๆอาจจะเป็นทำให้มันสวยงามหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน
I wanna walk up there. Let's go see the giraffe first, and then we can walk up here later, okay?
นี่แหละครับท่านผู้ชมบรรยากาศข้างบน วิวสวยนะครับ แต่น่าจะมีคนขึ้นเยอะนะครับดู พรมไอตัวหญ้าเทียมพังหมดละ บรรยากาศโอ้สุดยอด คล้ายๆกับสบายสกายวอล์กนะครับนี่ เขาทำเหมือนคล้ายๆกับสกายวอล์กชมวิว ประเทศเพื่อนบ้านมีเรือยอชต์นะครับท่านผู้ชมนู่น แสงพระอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้าครับบริเวณนู้นจะเป็นด่านข้าม ไปเวียงจันทน์นะครับเมืองหลวงนครหลวงเวียงจันทน์นะ ครับเป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมกับการพาชมจังหวัดหนองคายของผมในวันนี้นะครับถ้าท่านผู้ชมสนใจคลิปของผมในการพาเที่ยวนะครับก็อย่าลืม กด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของผมนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบาย